สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับงวดประจำวันที่ 17 นะครับเดือน 1 2565 นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ สำหรับในงวดที่แล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับจับตัวรูดผิดอีกแล้วนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับผมให้เด่นไป2ตัวเนาะนะครับเด่น 0กับเด่น7นะครับก็มาในเด่น7เนาะนะครับเลขล่างก็ออก74นะครับ0ก็หลุดไปเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเนาะ ส่วนเลขเบิ้ลเนาะเบิ้ลก็มาจริงๆนะครับเนาะ3งวดติดแล้วนะครับผมเป็นเบิ้ลในเลขล่างชุด6ตัวนะครับ33นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบ0นะครับในงวดเมื่อกี้นี้ถ้าเอา7ไปวิ่งรูดนี้ก็มาตรงๆเนาะสำหรับ74นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวงวดนี้ก็ตรงกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะก็ ลุ้นแนวทางหวยรัฐบาลไทยแล้วก็ต่อด้วย แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับแล้วก็ลาวนะครับก็โอ้เยอะนะครับเนาะสำหรับวันจันทร์นะครับก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับในงวดนี้นะครับผม ตัวเด่นในงวดนี้ ตัวเด่นในงวดนี้ผมยังชอบ0อยู่นะครับผม ให้0กับ6นะครับ เด่น0เด่น6นะครับส่วนวิ่งรูดผมคิดว่า6น่าจะไหลนะครับ6น่าจะยังมานะครับผมให้ไปที่6นะครับ สลับวิ่งรูดนะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบ6ก็ลองเอา0ไปพิจารณาได้นะครับผม6ก็จะมี60นะครับ61 62 63 64 65 66 67 68แล้วก็69นะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่5นะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่5นะครับผมก็จะเป็น560นะครับ560แล้วก็563นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นก็ได้นะครับผม สำหรับตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ หลักๆก็ 63 เนาะ 63 60 นะครับ 63 60 แล้วก็ 65 65 นะครับ แล้วก็ 61 นะครับ ที่ผมชอบนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาได้นะครับสำหรับ 4 ตัวที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ แต่ถ้าใครทุนเยอะก็วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดได้นะครับ ผมสำหรับทุนน้อยก็ลองเอาตัวที่ผมเน้นให้พิจารณานะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆ FC นะครับ สำหรับ 3 ตัวที่ผมชอบนะครับ เป็น 560 นะครับ เนาะ560 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวเป็นสูตรแรกนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับผมรับโชคนะครับในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับงวดประจำวันที่ 17 นะครับเดือน 1 2565 นะครับขอให้ปังๆทุกแนวทางนะครับผม ก็ก่อนออกไปนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมีส่วนร่วม ในคลิปนะครับทุกๆคลิปนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC นะครับ แล้วก็เพื่อนๆในช่องทาง YouTube นะครับเข้ามาเม้นให้กำลังใจนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ